สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับผม วันนี้เราจะมา Pick a Card กันนะครับ เราจะมา Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่า เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง ความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขากักหรือรักจริง มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับผม มีไพ่กองรถแวนครับ กองกล้องถ่ายรูป แล้วก็กองกระเป๋าเดินทางครับผม ให้เวลาเลือกห้าวินาทีครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้ว ไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับ กับหัวข้อที่ว่า เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง ความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขากักหรือรักจริง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อืม โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับผม ผมคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ โอ้มันดู มีความรู้สึกแบบเหนื่อยเบื่อบ้างไหมครับผม ผมรู้สึกว่ามันดูมีความเหนื่อยเหมือนคุณรู้สึกเหนื่อยกับอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆปัญหาเดิมๆหรือการพูดจาซึ่งกันและกันที่มันแบบ พูดแล้วมันดูทำลายกันทิ่มแทงกันนะครับผม มันมีความเสียใจกับการ กับคำพูดกับการกระทำนะ บางอย่างมันก็รู้สึกแบบ เหมือนพยายามที่จะซ่อมแซมมันแล้ว พยายามที่จะปรับปรุงหรือแก้ไขทุกอย่างนะ คุณก็มีการพูดคุยกับคนคุยกับความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้นะ ว่าคุณรู้สึกยังไงหรือว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้น ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะมีการปรับหรือการบอกกล่าวกันนะครับผม แต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกในใจคุณอยู่ดีนะครับผม ใช่เลย แล้ว ถามว่าคุณคุณคุณก็คิดมากเหมือนกันนะครับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะคุณดูเหมือนอยากจะจริงจังแล้วก็เต็มที่มากๆเลยนะครับผม แต่ว่ามันก็ มันก็ดู ดูเหมือนแบบว่า อาจจะไม่ได้แฮปปี้ทุกเรื่องอย่างเงี้ยครับผมโอ้แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยแบบ เออเขากั๊กหรือเขารักจริงๆนะครับผมผมคิดว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะครับผม คือทำไมเขาก็รู้สึกเหมือนมีความ คิดเยอะคิดมากในเรื่องของคุณเหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือเปล่าครับที่อาจจะให้ความสนใจเขาน้อยเพราะผมคิดว่าเขามองว่าคุณนั้นดูโฟกัสกับในสิ่งที่คุณกำลังทำกำลังสร้างอยู่นะครับผมคุณอาจจะกำลังตั้งใจทำอะไรสักอย่าง อาจจะกำลัง เหมือนอยากจะทำให้ตัวเองดีกว่านี้อาจจะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหรือกำลังเรียนหนังสือกำลังมุ่งมุ่งมั่นที่จะเติบโตแบบนี้นะครับผมเออใช่เขาก็เลยดูรู้สึกว่า เหมือน เหมือนคุณดูแบบไม่ค่อยสนใจ เขาแล้วบางทีคุณก็ดูมีเรื่องให้เครียดเยอะมีความคิดที่จะรู้สึกแบบว่า เบื่อหน่ายเศร้าหรือเหนื่อยกับเรื่องของตัวเองอยู่แล้วด้วยนะครับมันเลยกลายเป็นว่าเอ่อมันมีคำพูดหรืออะไรต่างๆที่มันดูแบบ เอ่อมันมันดูมีความแบบเข้าใจผิดกันงอนกันบ้างหรือการไม่มีเวลาให้กันแบบนี้นะครับผมโอ้ผมเออ ถ้าถามดูหน้าไพ่ท่านก็บอกว่า เอาจริงๆแล้วมันก็มีความรักกัน จริงนะครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องกั๊กหรืออะไรกันแบบนั้นนะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นปัญหาของคนสองคนมากกว่านะครับผมเออมันไม่ได้ไม่ได้ดูมีความแบบ ไม่จริงหรือกั๊กอะไรแบบนี้นะใช่แต่ผมคิดว่าต่างฝ่ายต่างก็ดูมีมีโฟกัสหรือมีเรื่องราวที่แตกต่างอีกคนหนึ่งกำลังที่จะมุ่งมั่นทำอะไรอย่างจริงจังเต็มที่ให้โฟกัสแล้วก็ทุ่มเทมากๆส่วนอีกคนหนึ่งก็เหมือนแบบว่า อืมเหมือนแบบไม่ได้รับความสนใจมากนักแล้วก็มีคำพูดที่น่าจะจากการเหนื่อยหรือหรือปัญหาที่มันแบบเข้ามาเยอะๆมันเลยทำให้รู้สึกแบบว่า คุณก็ใช้พลังกับการแก้ปัญหาเยอะ เขาก็เหมือนกันแล้วต่างคนต่างเหนื่อยบางทีพอคุยกันก็เลยกลายเป็นอาจจะรู้สึก เอ่อเหมือนแบบ พูดพูดจาบางครั้งอาจจะทำให้รู้สึกเสียใจกันไปบ้างแต่จริงๆแล้วก็คือยังดูมีความที่จะ ไม่ได้ปล่อยมือกันไปไหนนะยังดูพยายามที่จะรักษาแล้วก็ปรับปรุงมันอยู่นะครับผมเออผมก็เลยมองว่ามันก็คือการรักจริงแบบหนึ่งนะครับแต่ว่ามันยังอยู่ในช่วงที่เรียนรู้แล้วก็พัฒนานะครับผม ใช่เลยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับผมยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับกับหัวข้อที่ว่า เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงความสัมพันธ์ครั้งนี้เขากักหรือรักจริง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับผมผมคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะครับผม อืมมันดูเหมือนแบบว่า คุย คุยกัน คุยกันสนุกสนานนะแต่แบบ มันผมรู้สึกว่าคนคุยของคุณน่ะเขา เขาดูเป็นคนมีเสน่ห์นะครับผมเขาดูเป็นคนมีเสน่ห์แล้วเขาก็ดู เป็นคน friendly แบบนี้นะฮะเออมันดูเหมือนแบบว่า เขาดูเหมือนจะมีคนคุยเยอะไหมนะครับผมเออมันดูมีความแบบ อืมด้วยความเจ้าเสน่ห์นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบมีคนทักทายพูดคุยเขาก็ ก็มีมีไม่น้อยเลยนะครับผมเออแล้วตัวเขาก็ดูแบบ ถามว่าคุยไหมเขาก็ดูคุยนะครับผมแต่เขาก็มีความระมัดระวังกับการคุยหรือความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นต่างๆนะครับผมใช่เขาดูมีคนเข้าหาเยอะนะฮะ แล้วแต่ว่าบางทีตัวเขาเองมากกว่าที่เป็นคนที่เป็นคนเลือกนะครับผมเขาก็ดูมีมุม private เขาก็ดูเลือกของเขาบางทีบทจะไม่สนใจเขาก็ดูจะไม่สนใจเลยแบบนี้นะครับผมใช่เลยแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้เขากั๊กหรือรักจริงนะครับผมผมคิดว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะเขาดูว่าคุณก็ดู เป็นเขาดูรู้สึกว่าคุณก็ดูสนใจเขานะดูเขารู้ตัวนะครับผมเออเขารู้ว่าคุณสนใจเขาเขาก็รู้ว่าคุณแบบว่า เหมือนเหมือนอ่าแบบ happy นะเวลาคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยเออ มันมันมันก็ดูว่าแบบเขาก็รู้สึกดีนะเขารู้สึกกับคุณดีเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คุยง่าย มีเสน่ห์แล้วก็ เหมือน สนใจเวลาพูดคุยเก็บรายละเอียดเก็บ detail คุณแบบจำเรื่องราวของเขาได้คุณพูดคุยเรื่องราวต่างๆนานาได้แต่ทำไมเขาก็รู้สึกมองว่าคุณนั้นก็ดูจะมีคน คุย มากกว่าหนึ่งคนเหมือนกัน คือมันดูมีความ เขาก็ดูระวังคุณนะครับ ใช่เลย มันดูเหมือนเป็นการพูดคุยที่ยังอยู่ในในช่วงเริ่มต้นนะครับ ช่วงต้นๆนะครับผม เออต่างคนต่างมองว่า คุณและเขาต่างมองกันว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งคู่ เป็นคนที่มีตัวเลือกทั้งคู่เลย ใช่ มันเลยกลายเป็นว่าแบบ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่ชัดนะครับผม เออเขาก็จะเรียกว่ากั๊กไหม ก็จะอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ยังไม่กล้าที่จะทุ่มเทใจทั้งหมดให้กับคุณเพราะเขาดูเหมือนแบบว่าเอ่อยังลังเลว่าคุณมีเขาคนเดียวไหมคุณยังคุยกับคนอื่นอยู่ไหมความชัดเจนมัน มันเหมือนมันต้องใช้เวลามากกว่านี้นะครับผมใช่ระหว่างนี้การเริ่มต้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนยังค่อยๆเรียนรู้กันอยู่แล้วคนคุยของคุณและของเขาที่มีมีมากกว่าหนึ่งเนี้ยมันก็เลยยังไม่ได้ถูกตัดออกไปยังไม่ได้ถูกตัดลดทอนออกไปเพราะว่าความสัมพันธ์มันยัง ไม่ไม่ได้แบบว่าแสดงออกมาให้ให้อีกฝ่ายเห็นชัดเจนมากนักนะครับผมใช่เลยครับมันก็เลยมีความแบบ เรียกเรียกว่าพูดคุยทำความรู้จักมีความยังกั๊กๆอยู่บ้างยังไม่กล้าเคลียร์ยังไม่กล้าฟันธงยังไม่กล้าตัดสินใจต่างคนต่างระแวดระวังซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับผมใช่เลยนะตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่งเริ่มต้นนะครับผมมันก็เลยอาจจะมีความกั๊กๆกันอยู่บ้างนะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวลองเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักกันไปอะไรๆมันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับผม ใช่เลยยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับกับหัวข้อที่ว่า เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงความสัมพันธ์ครั้งนี้เขากักหรือรักจริง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับผมผมว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยของคุณในตอนนี้นะครับผมเออมันก็ดูมีการพูดคุยไปได้ด้วยดีนะครับผมทำความรู้จักกันดูแบบว่าเอ่อ พูดคุยปรึกษากันยังคุยดูสนุกลื่นไหลยังดูมีความ happy แบบว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปแบบนี้ครับผมมันยังดูสดใสดูโอเคอยู่นะครับผมแต่ทำไมถึงมีบางอย่างบางเรื่องราวเกิดขึ้นแบบข่าวบางอย่างกะทันหันนะครับผมอืมอย่างเช่นนะอาจจะแบบคุยคุยอยู่แล้วมีใครหายไป หายไปแล้วอาจจะ ไม่ได้รับเหตุผลหรือแบบในตอนนั้นทันทีหรืออยู่ดีๆแบบ อาจจะมีนัด commitment อะไรกันบางอย่างแล้วมันต้องถูกเลื่อนนัดหรือ เลื่อนออกไปอะไรแบบเนี้ยครับมันมีเรื่องราวหรืออะไรที่มันมันแบบเข้ามาปุบปับกะทันหัน unplanned นะครับผมทำให้ต้องปรับเปลี่ยนปรับแผนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่จริงๆคุณก็ยังคุยกันดูดีอยู่เลยนะครับผมใช่ก็ยังพูดคุยสนุกสนานกันได้อยู่นะแม้ว่าเรื่องเหล่านี้บางทีคุณก็รู้สึกแบบนิดหนึ่ง รู้สึกเวลามันมีเข้ามาก็รู้สึกแบบเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นอีกแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับผมเออแล้วถามว่าแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาเขากักหรือรักจริงนะครับผม ผมคิดว่านะ ตรงความสัมพันธ์ของคุณครั้งเนี้ยก็คือมัน มันมีความแบบว่าอยากเติบโตนะมันดูมีความอยากเติบโตใน ในความสัมพันธ์แล้วมันก็อยากจะ แบบเหมือนเติบโตเป็น มีอะไรด้วยกัน หมายถึงว่างาน ที่จะเติบโตไปด้วยกันงานที่คุณโฟกัสอยู่งานที่เขาโฟกัสอยู่มันดูเหมือนแบบว่า แบบเป็นความรักเหมือนแบบวัยผู้ใหญ่ที่ที่ไม่ใช่แค่รักอย่างเดียวใช่ครับมันมีการ control handle เรื่องงานเรื่องการมองอนาคต การการอะไรแบบเนี้ยแบบการจะเลือกคู่ครองการจะทำงานแบบเหมือนคบใครก็อาจจะต้องเติบโตไปด้วยกันช่วยเหลือ support กันคือคุณมีมุมมองแบบนี้แล้วก็เขาก็ไม่ต่างจากคุณเลยนะครับผมมันก็เลยทำให้แบบอืมถามว่ารู้สึกกับคุณยังไงก็รู้สึกดีนะแต่ว่าก็ยัง มีความเครียดอะไรบางอย่าง น่าจะเป็นคำพูด บางบางประโยคหรือบางอะไรที่มัน ไม่ชัดเจนหรือเปล่าครับมันเลยทำให้แบบจริงๆเขาก็เก็บคำพูดคุณมาคิดเยอะนะ ใช่เขาดูเก็บคำพูดคุณไปคิดแล้วก็มีความเครียดในบางอย่าง เออคือผมก็เลยคิดว่า จะถามว่ากั๊กไหมเหรอมันก็กั๊ก มันมันดูมีมีนิดนึงเนี่ยเหมือนเขาเผื่อใจบางอย่างนะครับผม สำหรับคุณนะเขามองคุณแบบ ว่าคุณเป็นคนที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่ มีความรักที่ไม่ได้ใช้แค่ความรู้สึก เขามองว่าคุณใช้ความ ความคิดใช้สมองด้วยไม่ใช่แบบใช้อารมณ์อย่างเดียวเออมันก็เลยมีความเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ จะคบหรือจะพูดคุยกับคุณมันต้องเขาก็ต้องมีความโตหรือเติบโตไปด้วยกันมากพอ พอที่จะให้คุณเลือกเขาได้แบบเนี้ยครับผมเออเขาก็ดูมีความแบบ happy แต่ไม่ค่อยมั่นใจเขาก็ดูมีเผื่อใจมีแบบ เผื่อความผิดหวังเออถามว่ากั๊กไหมก็คืออาจจะไม่ได้กั๊กหมายถึงไม่ได้คุยกับคนอื่นเยอะๆนะครับแบบแต่กั๊กความรู้สึกของตัวเองไว้เพราะว่าไม่กล้าที่จะทุ่มแล้วกลัวความผิดหวังแบบนี้นะครับผมเออใช่เขามองว่าคุณเป็นคน จริงจังมีอนาคตเขารู้สึกว่าคุณน่ะเลือกได้ แล้วเขาก็อยากจะเป็นคนที่ ถูกคุณเลือกแต่แต่เขาอาจจะไม่ได้มั่นใจมากขนาดนั้นมันเลยเลยทำให้คำว่ากัก ของคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับก็คือเขากักความรู้สึกของตัวเองยังไม่กล้าเต็มที่ยังไม่กล้าปล่อยใจแล้วไม่กล้าผิดหวัง ใช่ครับผมใช่มันก็เลยเป็นแบบนี้นะโอ้แต่ถามว่าอย่างเงี้ยนะถ้าคุณแบบรู้สึกแบบ อยากเรียนรู้กับเขาอยากเรียนรู้ไปด้วยกัน คุณ คุณพูดคุณบอกกับเขาได้นะว่าเฮ้ยเราปรับปรุงได้นะหรือ เราเติบโตไปด้วยกันได้ค่อยๆเรียนรู้กันไปแบบนี้ครับผมอาจจะแบบเหมือน พูดคุยบอก บอกเขาเลยว่าแบบ เอ่ออาจจะไม่ต้องคิดมากนะก็ไม่ได้มีใครทั้งคู่แล้วก็ถ้าพร้อมที่อยากจะเรียนรู้ไปด้วยกันก็ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แบบนี้นะครับผม ใช่เลยนะ มันผมว่ามันก็รู้สึกดีนะมันก็เป็นพลังงานที่ที่ดูดีดูโอเคเขารู้สึกดีกับคุณนะครับผมแต่เพียงแต่เขาน่าจะประหม่านะแล้วก็ดูแบบเหมือน เหมือนเขาดูเป็นตัวเล็กๆถ้าเทียบกับคุณเขาดูรู้สึกว่าคุณอยู่สูงมากคุณแบบ คุณแบบเอื้อมถึงยากอะไรแบบนี้นะครับเขาก็เลยมีความมองว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งแบบนั้นนะครับผมใช่เลยแต่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันมันมีมากเลยนะครับผม ใช่เลย ยังไงลองพิจารณาดูนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ